เพลี้ยกินตอแคคตัสนะครับ เพลี้ยกินตอสามเหลี่ยมทำยังไงดีนะครับคำถามนี้พบบ่อยเนาะแล้วก็แก้ยากมากนะครับ สำหรับผมนะครับก็มีวิธีแก้อยู่นะครับสำหรับ ตอสามเหลี่ยมกราฟที่มีเพลี้ยมากินนะครับ แบบนี้นี่ เพลี้ยแดกนะครับ เพลี้ยกิน เยอะเลยนะครับ เราก็มีวิธีแก้ก็คือ ผมเนี่ยจะไล่ตัดมาเลยตัดราก ถอดดินมานะครับ แล้วก็ นำมาแช่น้ำยานะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำที่ใส่น้ำยานะครับ อย่างแรกเรามีกระบะปูนแล้วก็ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ใส่ยาตัวนี้นะครับ ที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้นี่ ใช้ตัวนี้นะครับเอราท็อกนะครับ เทลงไปในกระบะปูนครับ ตามปริมาณนะ ใส่ไปทักอันนี้ เนี่ย1 ถึง 2สักสองอันก็ได้ครับ สองเขาเรียกว่า <laughs> สองครั้งตักใส่สองครั้งแล้วก็แช่ไว้นะครับ คนยาให้ละลายแล้วก็แช่ไม้นะครับ แล้วก็ไม้ที่เป็นเพี้ยอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้ เราก็แช่ทิ้งไว้เนี่ยในน้ำยานะครับ น้ำยา อันนี้คือน้ำยานะครับ เราแช่ทิ้งไว้เลย15 ถึง 30 นาทีถึง 20 นาทีก็ได้แล้วแต่นะครับ แช่ไว้อย่างเงี้ยนะครับ พยายามกดให้ลงอันนี้มันลอยนะครับ แช่ไว้อย่างเงี้ย นี่ อันนี้กินเต็มเลยเนาะ เนี่ยแช่ทิ้งไว้ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ เนี่ยสกอตไบรท์ที่ล้างจาน ถูออกนะครับ ตอนแรกก็ใช้แปรงสีฟันขัดแต่ว่าช้านะครับ เพราะว่าเพี้ยกินเยอะ เราก็ใช้สกอตไบรท์นะครับตอจะไม่เป็นรอยด้วยนะครับ ถ้าใช้แปรงสีฟัน จะพบว่าตอเป็นรอยแปรงนะครับแล้วเป็นตำหนินะครับ ก็ไม่สวยเนาะ แล้วก็ใช้เนี้ย ใช้ไอ้สกอตไบรท์ล้างจานนะครับ เช็ดล้าง ออกนะครับ สมมุติพอเราเสร็จปุ๊บ สมมติอันนี้สมมติล้างแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ถาดเตรียมนำไปปลูกนะครับ ทิ้งไว้สักวันนึงให้แห้งนะครับ ให้เขาแห้ง จากนั้นก็นำไปปลูกเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราแช่ไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไอ้ที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ที่ผม ปลูกไปแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงมีเพี้ยกลับมาไหมเดี๋ยวเราไปชมกันตรงนี้ ผมจะพามาชม นี่ อันนี้ก็คือ จากที่เคยเป็นเพี้ยนะเนี่ยจะเห็นว่าตอนใช้แปรงสีฟันเห็นไหมครับ เป็นรอย ผมก็เลิกใช้ผมใช้สกอตไบรท์ล้างจานเช็ดออก บางทีถ้าเช็ดไปเงี้ย เราอาจจะใช้สไลด์ด้วยก็ได้นะครับ <laughs> เหมือนล้างจานเลย มันจะช่วยให้ลื่นดีเนาะ ตอนเช็ดเนาะ ใช้ได้ สไลด์ก็ช่วยจับใบ เขาเรียกว่าจับยาให้อยู่กับตอเนาะ เนี่ย มาดูกันนะครับ ไม่มีเพลี้ยแล้วนะ นี่ครับ หลังจากที่เราใช้ไป ก็คือ ใช้ยาเอราท็อกตัวเมื่อกี้ แช่น้ำแล้วก็ขัดออกเนาะ ก็ได้ผลนะครับ ได้ผล ดินนะครับ เรื่องดินด้วย ดินที่ใช้ปลูกเนี่ย ดินพวกเนี้ย นี่ครับ ก็คือใส่สตาร์เกิลจีด้วยนะครับ จะช่วยกันมดกันเพลี้ยนะครับ ช่วยกันมดกันเพลี้ยได้เนาะ ใส่ไปเลย ตอนปลูกก็ใส่ไป คราวนี้เพลี้ยก็จะไม่มาแล้ว ไม่มารบกวนเนาะ หลังจากที่เราใช้สตาร์เกิลจีใส่ไปในดินผสม ที่ปลูก แล้วก็ใช้เอราท็อก แช่ แล้วก็ใช้สกอตไบรท์ไอ้เมื่อกี้เช็ดออกถูออกนะครับ ผลปรากฏว่าโอเค แจ่ม ไม่มีเพลี้ยรบกวน ไม้กราฟเยอะขนาดนี้ไม่มีเพลี้ยนะครับ ถือว่าดีเนาะ ถือว่าโอเคนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนให้ดูเนาะ ผมก็บอกเฉยๆแนะนำ พอดีว่าถ่ายคนเดียวเลย ถ่ายคลิปถ่ายสั้นๆไปเนาะ บอกวิธีไปนะครับ ไม่มีเพลี้ยละ โอเคเลยอย่างนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็พาแนะนำเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันอีกที เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรเนาะ เดี๋ยวทำให้ชม ถ้าได้ผลยังไงก็ จะมาบอกนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ